สาธุได้จุดธูปบอกกล่าว องค์พญานาค หันหน้าไปทางทิศตะวันออก อาจารย์ชาติท่านแนะนำ พร้อมกับ เอา องค์พญานาค พญานาค รุ่น โคตรเศรษฐี อันนี้ก็รุ่นหนึ่งไม่มีสองครับ ท้าว เวสสุวรรณ จตุคามรามเทพ เปรียบได้ดังองค์พญานาค จุดธูปบอกกล่าวเด้อ ขอให้เกิดความ โชคดีปิติมงคล โชคลาภร่ำรวย ให้บิดหน้าไปทางทิศตะวันออก ตามที่ท่านบอกเลยนะครับ อ๋อนี้หลบมานี่ก่อน ตรงนี้ก่อนเด้อ สาธุสาธุ ขอกราบไหว้องค์พญา นาคราช ที่ลูก ศรัทธา คือองค์ มุจลินนาคา ที่ประจำตนครับ สาธุสาธุขอให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคลครับ ได้โชคได้ลาภเฮงๆรวยๆตามบุญวาสนานะแล้วแต่ท่านจะประทานมา สาธุ อืม ขอโชคขอพรเด้อเจ้าปู่เจ้า ที่ธรณี เจ้าปู่เจ้าย่า ลูกหลานขอกราบขอพร ให้เกิดความสิริมงคลโชคดี ให้อยู่ดีมีสุข โชคลาภมงคลสาธุสาธุ นี่ก็ กราบไหว้ ธูปสิบสี่ดอก บอกกล่าว องค์ นาคานะครับ มุจลินนาคา พญาศรีสุโธ องค์ เทพแห่งพญานาคา ได้มาดลสถิตณที่นี้ขอให้ไปฮอดไปตึงได้บอกกล่าว ขอให้โชคดีร่ำรวย เฮงๆเด้อสาธุวันนี้ เลขรถมงคลเด้อ พร้อมกับ เลขรถมงคลคันนี้ ขอให้โชคดี อ๋อมาดูว่าน ว่าน ออกดอกทีไรบอกเลยว่าท่านจะให้โชคเด้อ ว่านพญามหานางกวักนี่ โอ้นี่นะเลขมงคลเป็นอย่างนี้เองครับ